และทีมนี้ครับประกอบไปด้วยน้องแน็กสิริพงษ์ พี่วิทย์ไฮเปอร์อาสยาม จะร้องเป็นคนต่อไป ซึ่งตอนนี้ทีมได้ไปแล้ว1แต้มนะฮะง่ายครับ
ค่ะ จริงก็ต้องตอบว่ายาก แต่ว่าก็ไม่ยากจนเกินไปเพราะว่าด้วยคือตาเข้าใจได้ร่องเสียงน้องยิ้มกับตาเป็นร่องเสียงเดียวกันเพียงแต่ว่า
ครับ
เพลงของน้องยิ้มอาจจะเป็นร่วมสมัยของตาก็จะเป็นลูกทุ่งในยุคเก่าเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ตาจะต้องทำหรือว่าร้องให้แฟนๆได้ฟังกันก็คือเป็นลูกทุ่งในสไตล์ดวงตาของเราค่ะ
เออ
ตอนที่ทีมงานโทรกลับมาท้าหรือว่าเชิญครั้งหนึ่งคือบอกเลยว่ารีบตอบกลับมาเลยว่าไปค่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรามีความสุขกับการ ได้ทำงานอยู่ตรงเนี้ยได้อยู่เพชร300ได้อยู่เพชรคู่เพชรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่าเราได้ช่องนะคะชื่อเพลงว่าแฟนเก่าของน้องยิ้มสุธิดาค่ะพอฟังปุ๊บแล้วเรารู้สึกว่า มันเป็นเพลงหนึ่งอารมณ์เพลงต่อให้มันไม่ได้ช้าซะทีเดียวต่อให้มันไม่ได้เร็วซะทีเดียวแต่ว่า เรื่องราวของเพลงมันน่าสนใจเราก็เลยเลือกเพลง ฟังเพลงแล้วเราได้แกะเพลงแล้วนะคะเพลงนี้รู้สึกยากขึ้นมาทันทีจากที่ตอนแรกอะเรารู้สึกว่าไม่ยากหรอกเพราะว่าร่องเสียงของน้องยิ้มที่คือคล้ายๆเรามาในทางเดียวกับเราแต่พอแกะไปปุ๊บเฮ้ยยากแล้วว่ารู้สึกกังวลแล้วว่าเพราะว่า วิธีการร้องมันไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าเราก็พยายาม